ทำอย่างนี้ก็ได้
ทำไมมันแบบนี้
ทำไมลูกมันเจ็บใช่ไหมลูก
มันเหนียว
เจ็บ เจ็บไหมฮะเป็นไรนะ
มันเหนียว
มันเหนียวอ๋อเหนียวเพราะว่าน้องวิน กินน้ำซุปไอ้ข้าวต้มหรือเปล่าลูก ไหม มอง น้องวินมานี่ น้องวินครับ วินมาหากงหน่อยมาให้กงเป้าเป้าหน่อยเร็ว ไหน มาครับมาให้กงเป้าหน่อยเร็ว
ไม่ไม่ไม่
อะไรลูก อืม กงเป้าเป้าหน่อย อ่ะนั่งดีๆอ่ะนั่งนั่งนั่งขึ้นบนตักกับผม อ่ะช่วยเชียร์ โอ้ อุ๊บ อ่ะมาใส่ดีๆ
อ่านั่งลงใส่รองเท้า อ่าใส่เองเลยดีมาก ใส่ให้ถูกข้างนะวางดูก่อน สลับข้างก่อน ไม่ถูกต้องสลับข้าง ไม่ใช่ครับ
ถ้าใส่เองจะได้
เร็ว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 
อืม
ไหนข้างขวา ขวา ไหนข้างขวา
ไม่อยากเห็นเองนะ
เออเออเอออยากใส่
อันนี้ข้างขวา
อ่ะเร็วๆถ้าอยากทำเองต้องรีบทำละใส่ละ
เออเร็ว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 
เออ
โอ้ยถูกข้าง นะ เหม็น
ไม่ถูกข้างสิครับใส่ข้างซ้ายก่อน
ข้างนู้น
อันนั้นเป็นข้างซ้าย
อันนี้มันเป็นข้างนี้ ต้องดูให้ถูกเลย
ดูก่อนมันหน้าตาไม่เหมือนกันเลย
ดูรูปเท้าเรา
อ่าใส่เองก็ใส่ให้ถูก อันนั้นไม่ถูก
อยากใส่เองเอาให้
เออ
ยืนขึ้นดีไหม
เอาเอาอย่างไปแล้วใส่
เนี่ยโอ้มีวิธีต้องดึงท้าย เดี๋ยวตรงอันนี้ก็ดึงขึ้นนะ ดึงลิ้นมันตรงนี้ขึ้นมาแล้วน้องก็ติดแป๊บอ่ะ ติดเทป
มาปล่อยแล้ว
เอาชุบชุบ
เออเออเออเอาเอาเร็ว
ครับ อืมเก่งมาก เออเขามีวิธี เวลาถอดเหมือนกัน ชุดใหม่ใส่สบายไหม ไม่ตัวใหญ่ มาม่าเพิ่งได้สระผม ครั้งที่สอง มือได้กับพัดวันประกันผุง แลนน้ำคนทาง ยาเหมือนพอดีมันขึ้นจัดยา อาทิตย์นี้ต้องไปหาหมอ ยาหลวงวินมาม่าจัดไว้แล้ว ยืนสิ ยืนขึ้นเป็นยังไง
พอดีไหม อ่ะไปปิดทีวีครับ โอเค
<laughs> อืม
เดี๋ยวให้มาดูกล้องกางเกง
มันจะเรียบร้อยได้เก็บของ
เดี๋ยวใส่
<coughs>
กล้อง
กระเป๋าออกกำลังกายให้ป๊าป๊าหน่อยครับ
เอาไปกำลังกายไป
เห็นไหมกระเป๋าออกกำลังกายสีดำถือให้หน่อย
เอามายืนเทียบเลยเอามายืนเทียบหลาน ยืนเทียบน้องวิน กงถ่ายรูปไว้
กระเป๋าใบนั้นใช่ไหม
เอาเป้ามาก่อนเป้ามาเอามากลับแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่ see you เอาเอากระเป๋าให้ป้าป้าแล้ว โอ้ยโอ้ย ใบวะนอ
ป้าย
ไปเร็วไปเร็วไปละ
ทำไมไม่ปิดฝา ผมมาม่า
จะถือเองหรือว่าให้ป๊าป๊าถือ ใช่ไหมเดี๋ยวต้องใส่รองเท้า